อบอวลไปด้วยความอบอุ่นและความพิเศษจริงๆ สำหรับวันเกิดครบรอบ สามสิบเอ็ด ปีของสาวสวยและมากความสามารถ เพลง ชนม์ทิดา อัศวเหม ที่ปีนี้จัดฉลองแบบเรียบหรู แต่เต็มไปด้วยความหมาย ท่ามกลางบรรยากาศริมทะเลสุดเป็นส่วนตัว พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวและเพื่อนสนิท บรรยากาศในงานเต็มไปด้วยรอยยิ้ม โดยมีคุณแม่ตู่ นันทิดา คุณยาย และเพื่อนรักคนสนิทมาร่วมอวยพรอย่างพร้อมเพรียง ไฮไลท์แรกที่สะดุดตาคือเค้กวันเกิดขนาดใหญ่สุดอลังการ ประดับด้วยเชอรี่สีแดงนับร้อยลูก และช่อดอกกุหลาบสีขาวสุดหรู ที่ยิ่งขับบรรยากาศให้ดูอบอุ่นและพิเศษมากยิ่งขึ้น ความพิเศษยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เพราะในวันสำคัญครั้งนี้ เพลง ชนม์ทิดาได้ต้อนรับเพื่อนๆด้วยเรือลำใหญ่ ล่องชมวิวทะเล ท้องฟ้า และแสงอาทิตย์ยามเย็น สร้างโมเมนต์สุดประทับใจให้ทุกคนที่ร่วมทริป ต่างพากันแฮปปี้ และเก็บภาพความทรงจำดีๆ ไว้อย่างครบถ้วน แต่สิ่งที่ทำให้โซเชียลโฟกัสเป็นพิเศษ กลับไม่ใช่แค่บรรยากาศหรือเค้กวันเกิดเท่านั้น หากแต่เป็นชื่อของเรือลำใหญ่กลางทะเล ที่ใช้ชื่อว่า ชนม์ทิดา ชื่อเดียวกับเจ้าของวันเกิด งานนี้ทำเอาหลายคนยิ้มตาม พร้อมมองเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ และความภาคภูมิใจในตัวเองอย่างแท้จริง เรียกได้ว่าเป็นวันเกิดที่ครบทั้งความรัก ความอบอุ่น และความหมายดีๆ ในทุกโมเมนต์ สมกับเป็นอีกหนึ่งปีที่สวยงามของ เพลง ชนม์ทิดาอย่างแท้จริง